มาแล้ว
Hail, fellow. Well met.
Black Project อ่า
Yeah.
Namaste.
Oh yeah.
Black Project Black Project
Hey, Truth, where you at?
ผมมีปืนให้ลูกพี่แล้วนะ
โม่ไม่นิดเดียว น้อยน้อยมากเลย
ตัว
Hey, Truth, do we have a plan here?
เฮ้ย
ลูกพี่นะ
เออ
ตลกอ่ะ
Hey, hold up, dude.
เอ้ยหวัดดีทหารนางโง่หวัดดีครับ เอ้า
แล้วทำไมปืนกูไม่เห็นเนาะกูเปลี่ยนปืนไม่ได้
เออ มามองไม่เห็น เอ้ย
เอ้ยนี่ไงจุดตูดไปก่อนหนีไม่ดิหนีดิ อ่าหนีดิ
เอากูด้วยกูด้วย กูตอนเต้นเลย
เอาเต้นเต้นเต้นเลยเต้นเลย
เต้นเลยเต้นเลยเต้นได้ไหมเต้นได้ไหม
เต้นเลย
เออ เต้นเลย
เออ เต้นเลยเต้นเลย เต้นเลยเต้นเลย เออ เอออดีอดี อดีอดีอดี
จะเผากูอีกนานไหมเนี่ย
อดี
โอ้ยใจเย็นครับ
โอ้เออ
เดี๋ยวช่วยดับไฟให้ครับ <laughs>
กูช่วยดับชีวิตได้ครับ จะเข้าไปทำไมวะ
ลูกพี่แม่ง
โอ้โห
แย่ว่ะ แย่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 มากเลย
เข้าไปทำไมวะ กูปาระเบิดแล้วอะไรวะ ไม่เป็นมืออาชีพเลย
Man, he's practically turned the
เอ
พังเหรอ
Grove round by himself.
อ
And I was just telling a joke on the little nigga.
เอ้า ทำ อะไรเนี่
Everything you do is a joke, Ryder.
ย
That ain't true.
ไปละ
มึงไปยังไง
We reunite the family, so no bullshit.
เฮ้ย ดูเป็น ไงน่ะ
Stay cool.
ความ เลย
You know me, sweet.
ความเลย เล่น
Cool as a Shaolin monk.
เอา
Especially.
เอา
นี่ไง เฮ้ยทำไมเป็นงั้นน่ะ
ไอ้เหี้ย ความเลย
อะไรพุ่งไปแบบนั้นน่ะ
ความเลย ยังไม่ได้เลี้ยวอะไรเลย
เออ
ไปละ
เฮ้ย
Keys up the oh,
ไปดีๆก็ได้
ไอ้ดูมันเลี้ยวดิ
Say, C J, you
เนี่ยดูดิ
โอ้ยอะไรวะนั่น
You Ryder? Ryder, give C J a break, man.
โอ้จบแล้ว
He's practically turned the Grove round by himself.
อย่าชนกู
ไปละ
And I was just telling a joke on the little nigga.
ไปไหน
Everything you do is a joke, Ryder.
That ain't true.
ไปตามทางของผม
อันนั้นทางเหรอ
Remember, we're reuniting the family, so no bullshit.
ไอ้เหี้ยกูว่าไม่รอดแล้ว
Stay cool.
เดี๋ยวเดี๋ยว รถยังไม่ไปไหนเลย
ไม่เป็นมืออาชีพเลย ไม่เป็นมืออาชีพเลย
มาขับไหมอะลูกพี่อะ
C J, I
เดี๋ยว
เฮ้ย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 มึงจะ
want your ass.
เกือบ
ฆ่ากูแล้วอย่างงี้
เกือบ เกือบแล้วเกือบแล้ว
มึงจะอย่างงี้เลย อย่างงี้เดียว
เกือบแล้วเกือบแล้ว
เอ้ยกูแค่กูแค่แซะเฉยๆใจเย็น
เออเดี๋ยว
เอ้ยหัวกูจุ่ม
นี่ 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 ขึ้นเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ยได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยว
เออดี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 
โอ้ยรถแรง รถแรง
โอ้โอ้
สงสัยเทอร์โบเยอะไปมั้ง
มึง มึงใช้พวงมาลัยอะไรเนี่ยปกติเขาใช้พวงมาลัย power ใช่ไหมไอ้นี่เขาพ่อเขาแม่ power ใช่ไหมเนี่ย เรียนดีๆจับจับจับไปเลย
Gas is on the right, dude.
แรงเกิน เดี๋ยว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 
โอ้โอ้โอ้ โอ้โอ้แม่งเอ้ย อย่างเสียว
โอ้ เกือบล่วง โอ้เลี้ยว
แม่คนที่ล่วงคือกูกูไม่ใช่กูอยู่ข้างในโอ้ยนี่ ไอ้เหี้ย
เลี้ยวอย่างแย่ มันบอก go inside motel อ๋อเข้าข้างในโอเค
เอว
เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างในนี่ เล่นได้ไหมอุ้ยเล่นได้ด้วยแจม
แล้วทำไมปืนกูมีกระบอกเดียววะ
เอ้ายิง
ไอ้นั่นชาวบ้าน
Where the O G's at?
ยิง เฉย
I got.
อ๋อมองไม่เห็นเว้ย
โอ้ยเอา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 ต่อหน้าเอา
โอ้ย มองไม่เห็นอะไรเลย อันนี้กูเองนี่กูเองมึงยิงกูหูเลย
<laughs> ยิงมันดิ
กับตายกู
ไม่กูไม่ยิงอะ
ยิงไม่ได้มันเล็งไม่ได้เล็งไม่ได้ โอ้จบแล้ว
โอ้จบแล้วจบแล้วเล็งไม่ได้
มึงยิงกู
<laughs>
Your feet look big.
มันมองไม่ได้อ่ะ
โอ้โหเกินไป
เปลี่ยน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 โอ้ย
กูรู้เลยว่าโดนปืนเคยกันในขนาดนั้นกูรู้เลย
ไม่ไม่ใช่ปืนศัตรูนะปืนเพื่อน
ไม่ใช่เป็นลูกซองกูแน่นอนเมื่อกี้กระเด็นอย่างเงี้ยนะกูรู้เลย
เอ้ยไปแก้มือในวงไซออฟเทค เนี่ยเออ แก้มือแก้มือแก้มือ
เฮ้ยดีเฮ้ยดีดีเฮ้ยเอาเรื่องอยู่เฮ้ย
เอ้ยนั่นโอ้ยเลี้ยวดีเลี้ยวดี
เฮ้ย
อ่ะ
แสดงว่าคันมันเก๊กกากดิหรือคนขับกาก
ไม่ไม่รถมันกากลูกพี่อย่าอย่ามาโทษคนขับกูกูกูไม่กูไม่ได้กากขนาดนั้น
เอารถมากากอ๋อโอเคโอเค อ๋อ อ๋อเหรอเหรอโอเคโอเคโอเค
เออ ผม เก่งนะเว้ยเลือกขับรถ
For a smoke?
อ๋อโอเค
นี่ยืนหนึ่งเลยอุ๊ยเวฟอ่ะมามามา
อุ้ยเว็บ จัดทำไมกูมีมีแต่สนับมืออะ
อ่าลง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 ก่อนเปลี่ยนปืนเปลี่ยนปืนอ่า
โอเค
ไปยิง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  ยิงได้เปล่ายิงได้เปล่า
โอ้
เน้นกากเขาว่า
โอ้
เราไม่เน้นเท่ ใช่กากกากจริงเนี่ยกากเลย
กากจริงกากจริงกากจริง
<laughs> เฮ้ยยิงไม่โดนเลย
ยิงไม่โดนมันโดนโดนรถไฟอ่ะดิ
โอ้โห โอ้ยิงยิงลมอ่ะเนี่ย
เฮ้ยโดนโดนโดนอยู่โดนอยู่
เฮ้ยโดนอยู่โดนอยู่
เมื่อกี้เห็นเห็นเออนั่นนั่นนั่น เห็นมันแบบกระตุกกระตุกอยู่
เอ้า
เฮ้ยมึงจะไปไหน
<laughs> เดี๋ยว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 
ศัตรู ศัตรูอยู่ด้านบนโอ้ย
เออ ศัตรูอยู่ด้านบนขึ้นไปดิเอ้าลงน้ำเลย
ศัตรูอยู่ด้านบนเฮ้ย ไม่ได้อาบน้ำไอ้เหี้ย
<laughs> ทิ้งรถเลย
กูไม่ ได้อาบน้ำกู
All we had to do was follow the damn train, C J.
ไม่ได้ร้อน ไอ้เหี้ย
เอาใหม่ดิ
เฮ้ยโอ้โหเก็บแล้ว
<laughs> เสียวอ่ะดี
จะชนกูแน่ๆเลยเมื่อกี้เอ้ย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 
เสียวอ่ะดีเสียวอ่ะดีเสียวอ่ะดี
แย่ว่ะแย่ว่ะขับรถไม่เก่งแล้วยังแบบชนเลยโอ้แย่แย่
เฮ้ยผมขับรถเก่งนะเว้ยแต่รถแม่งกากก็เลยทำให้ผมดูเหมือนกาก
อืมผมเริ่มไม่แน่ใจแล้วนะว่าคนหรือรถกากนะผมว่ามัน
จริงจริงเฮ้ยเชื่อผมดิโอ้ลูกพี่ไม่เชื่อผมจะไปเชื่อใคร
รอบมันเยอะเกินอ่ะ มันจะไปปาสองร้อยรอบแล้ว กูว่าไม่เชื่อกูเริ่มไม่
For a smoke?
ก็เล่นอยู่สองคนอ่าเฮียอะไรเนี่ย
เชื่อแล้วว่ารถกาก
<laughs> ไอยออกมาก่อน
ไอ้สัตว์ต่อยกูหน่อยต่อยต่อยกูหน่อยเร็วเร็วเร็วเออโอเคไปไปไปขึ้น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 เห็นไหมเออโอ้โห
โอเคโอเค ดิฟทำควยครับเนี่ย
นี่ไงนี่นี่นี่สิ่งที่กูกลัวเนี่ยนี่ไงนี่แหละสิ่งที่กูกลัว
อย่าดิฟดิ อย่าดิฟเออ โอ้ยมันเดียว
โอ
กูบอกว่าอ้ย่าดีฟ
ยถาม ถามกูว่ากลัวอะไรนี่ไงสิ่งที่กูกลัว ไปเร็ว ไม่ใช่ โอ้โห
สองรอบแล้ว
มึงฆ่ากูถ้ามึงทำอย่างเงี้ย โอ้โหที่พร้อมกันด้วยเอาดีเอาดี
ผ่านไหมคิดว่าผ่านไหมผ่านโอ้โหโด
เออเออผ่านใช่แล้วผ่านผ่านผ่าน กูก็ว่าผ่านแล้วใช่ใช่
แป๊บหนึ่งนะเขาขึ้นก่อน
ไอ้เหี้ย
ผ่านผ่านเชื่อผม
ผ่านผ่านใช่ใช่ผ่านผ่านผ่าน
ผมเล่นเราเล่นเงินมากี่พาแล้วลูกพี่จะมา
ไม่ผ่านก็แย่แล้ว เออเหรอ
ไปไหน
ไอ้สัตว์เอ้ย โอ้โห
ดีๆดิ เอา อ่าขึ้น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 
ไม่ไม่ช่วยกูก่อนช่วยกูก่อนต่อยต่อยกูก่อนต่อยกูก่อนต่อยกูก่อนเร็วเร็วเออหูกูต้องชนเลยเหรอ
โอเค เอ้ยมัน
กูไม่ต่อยก็ได้มั้ง
ไวไงไวเน้นรอบเน้นรอบไปไปไปเน้นรอบไอ้เหี้ยมันจะไม่ผ่านเลยเหรอ
แต่มึงมึงขับยังไงวะนะ มึงขับยังไง โอ้กูไม่มีสมาธิยิงเลยเนี่ยมึงดูมันขับดิ
อ่ะยิงยิงยิง
โอเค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 อยู่อยู่ แม่กูไม่มีสมาธิกูมองอยู่แต่ว่า กูมองแต่คนขับไม่มีสมาธิก็ยิงเลย ไอ้เหี้ยไม่ไหวละ
โอเคต้องหลบอันนี้ต้องหลบ <laughs> เรียนรู้
เออโอเค
เออคนเรามันต้องเรียนรู้ดิ อันไหนหลบอันไหนไปได้ เราพลาดมาสองร้อยกว่าครั้งไอ้เหี้ยจะไม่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 พลาดแล้วนั่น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 
<laughs> บอกไว้ว่า
เฮ้ยอะไรวะ
เร็วไป
พูดไม่ทันขาดคำเออ เอา
ฮะ
เอา
เสร็จกูดิเสร็จกูดิ
เอาเสร็จกูดิเสร็จกูดิ
เสร็จกูดิ
เอาดิเอาดิยิงดิ
เออมันจะไปแล้วมันจะไป
เอาเอา เร็วเร็ว
เร็วเร็วเร็ว
ยิงยิงดิเร็วเร็วเร็วเออไปกลับโอ้โห
ตัวเด็ตัวเด็เออ เออ เออเอาดิเอาดิ
กว่าจะผ่านได้
เออ
ตัว ตัวกูเดิน
แม่กูมีสมาธิยิงเลยไอ้ตัวนี้
ตัวกูเดินแบบ
โอ้ยอย่าอย่าพลาดนะอย่าตายอย่าตายนะ
ต้องผ่านละจังหวะนี้
เออถ้ามึงไม่ล้มรถก่อนนะ
เฮ้ยไม่ล้มหรอกล้มมันก็ผ่านเชื่อผมดิ
อ๋อโอเคโอเคอ่าเจอเจอ เจอใจก็ได้วะเบาๆหน่อยเบาๆหน่อยก็ได้เบาๆหน่อยก็ได้
ไม่เชื่อใจกูเลย ไม่เชื่อใจกูเลย หัวหัว
กู แม่กูสมาธิเล่นเลย
หัวสั้น หัวสั้น
ไอ้เหี้ย
ลูกพี่ดูหัวซีเจดิ
เออกูรู้อยู่เลยกูกูยิงปืนไม่ได้เลยเมื่อกี้มัวแต่ดู ดูดิ โอ้โหแม่งอะไรนักหนาวะ แต่มันถือปืนดูดิ <coughs> นี่ปืนอยู่แบบ ซ้ายขวา
เกมดีจะจัดเลยบอกแล้วให้เล่นจี
เอ้ยเกมดีเกมดี
ที เอวี มาเล่น GTA san ทำไม
เออ
ลูกพี่ลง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 
โอเคโอเคลงอยู่ ไปเขาเขาอีก
ที่ดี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 
อย่านะเดี๋ยวไม่ผ่าน
โอเค
Better clear out, C J. I don't want those
เนี่ยกู
โอ้ยมอเตอร์ไซค์ล้ม
trash fools trying to pull you into some shit.
เอ อ
All right, homie. You be careful with those cats.
ผ่านเว้ย
I'ma see you later.
ขอยืดด้วย
ผ่านเว้ย ขอยืดเลยเฮ้ย
<laughs> ผ่านเว้ย
เฮ้ย
เย้ผ่านแล้ว
วู้ผ่านผ่านเว้ยผ่านเว้ยผ่านเว้ย้
เย
ผ่านเว้ยวู้
โอเคครับผมก็สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ
ไอ้เหี้ย
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมนะฮะส่วนน้องๆที่คอมเมนต์มาพี่ก็ทำให้แล้วนะครับสำหรับเอ่อ Ultraman ซีโร่นะ แล้วก็อีกคนนึงก็ลง mod เอ่อเต้นนะครับผมมันไม่ได้ช่วยเฮียอะไรกูเลย
เป็นเอเลี่ยนไปแล้ว
โอเคก็อย่าลืมนะครับผมกดติดตามพวกพี่แล้วก็ถ้าใครอยากร่วมสนุกก็คอมเมนต์มาได้นะครับผม
ใช่แล้ว
เฮ้ย
<laughs>
ไอสัตว์เอ้ยโอเคครับผมก็เจอกันในคลิปวิดีโอตัวถัดไปนะครับผมคอมเมนต์กันมาได้นะครับว่าอยากให้เล่นเป็นตัวอะไรนะครับผมเออไม่เอาเกมนี้นะเอาเกม
อืมเฮ้ยเฮ้ย
จี ที เอวี
ขอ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 
นะครับ
จี ที เอ วี นะครับ
จี ที เอ วี นะครับโอเค
โอเคโอเค
ตามนั้น ไป
ตามนั้นแหละ